นี่แน่สบายไหมครับถามสิ
โอ้ย
ถามสิ
โอ้ยใครเนี่ย
เขาหัวเราะเขาหัวเราะ
อยู่พัทยา
อยู่บนเธอครับ คือมีกันกูคนเดียวกูคนเดียว
ไปเลยไปไปไป เราอยู่ที่พัทยาเป็นวันที่2แล้วนะครับเรากำลังจะพาลูกนอนนะครับซึ่งเขาก็ไม่ยอมนอน
เปิดแรงมาก คือเราก็คือตื่นแต่เช้าแล้วเราก็คือลงไปเล่นน้ำกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ก็คือจริงๆแล้วเหน็ดเหนื่อยมากๆสองคนนี้แต่ไม่ยอมนอนแต่เราก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วเราก็อยากจะอาบน้ำแล้วด้วยที่รัก
เหน็ดเหนื่อยมากๆ ใช่เธอไปอาบก่อนเลย
เราว่าเธอต้องไปอาบก่อนเพราะว่าเธออาบนานเธอมีกระบวนการหลายๆขั้นตอน
กว่าจะล้างหน้ากว่าจะแบบมาร์กหน้ากว่าจะแบบแพ็คหน้ากว่าจะแบบ
ไม่ม
กว่าจะขัดขี้ไคลกว่าจะแบบ
ี เราเร็วเราเร็วเราเร็วเดี๋ยวเธอดูเราใช้ขอแค่90วิเท่านั้น
โอ้โห 90วิหรือ90นาที
90วิ เดี๋ยวขอเวลามาร์กหน้าแป๊บเดียวนะคะรับรองว่าแป๊บเดียวจริงๆเพราะว่าวันนี้มามีเตรียม foreo UFO มาเป็นผู้ช่วยในวันนี้จ้ะเจ้า foreo เครื่องนี้นะคะใช้เวลาเพียงแค่90 วินาทีเท่านั้นเองเพราะปกติในเวลาเรามาร์กหน้าเนี่ยสาวๆจะรู้เลยว่าเราจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็คือ 20 นาทีขึ้นไปมันเสียเวลาเรามากๆเลยใช่ไหมแต่เครื่องนี้นะคะมันจะลดระยะเวลาให้เราสวยเร็วขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะแล้วเขาก็มาพร้อมกับแผ่นมาร์กหน้าหลายสูตรมากๆเลยแต่วันนี้ออยเลือกใช้นี่เลยค่ะ Green Tea จาก Farm to Face Collection ค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื่นเติมน้ำให้กับผิวด้วยนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใช้เจ้าเครื่อง foreo เนี่ยเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันที่อยู่ในโทรศัพท์ของเราได้เลยนะคะแต่ว่าออยเคยใช้มาแล้วฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยออยก็ไม่ต้องเชื่อมต่อให้ยุ่งยากแล้วก็คือสามารถใช้ได้เลยนะคะมีความชุ่มชื้นมากๆอยู่ข้างในอย่างนี้เลยนะคะเปิดฝาครอบตัวเครื่องก็เอาตัวแผ่นวางลงไปตรงกลางอย่างนี้เอาตัวครอบนะคะครอบกลับไปเหมือนเดิมเลยเราก็เริ่มนวดได้เลยนะคะเจ้าเครื่องนี้นะคะเขารวม3เทคโนโลยีเอาไว้ในเครื่องเดียวเลยเรียกว่า Hyper Infusion Technology นะคะเริ่มจากตัว Thermotherapy นะคะเขาจะปล่อยความร้อนออกมานะคะซึ่งมันก็จะอุ่นๆนะมันก็จะทำให้รูขุมขนเราเนี่ยเปิดเพื่อที่จะรับกับการบำรุงลงไปนะคะพอเรานวดไปสักพักหนึ่งนะคะเขาก็จะปล่อยความเย็นที่เรียกว่า Cryotherapy ออกมานะคะเจ้าความเย็นนี้นะคะเขาจะช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็จะทำให้ผิวหน้าเรารู้สึกเย็นสบายนะคะแล้วก็ลดการบวมของผิวด้วยนะคะตื่นมาตอนเช้าบางคนน่ะจะหน้าบวมใช่ไหมเพราะว่าออยก็เป็นเหมือนกันนะคะเจ้าความเย็น Cryotherapy เนี่ยเขาจะช่วยลดการบวมของผิวนะฉะนั้นเนี่ยเช้าๆเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าเราจะถ่ายรูปไม่สวยนะเพราะว่าเราใช้เครื่องมาร์กหน้า foreo ตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้หน้าเราลดบวมลงได้ด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะเขายังทำงานควบคู่ไปกับเทคโนโลยีการสั่น T-Sonic Pulsation ด้วยนะคะเขาจะช่วยผลักเซรั่มเนี่ยเข้าไปในผิวให้ลึกยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นผิว เราเนี่ยก็จะได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่เลยค่ะเขายังมีการบำบัดด้วยแสง LED แบบ full spectrum ด้วยนะคะ อุ้ย นี่เสร็จแล้วโอ้โห 90 วิ หมดเวลาแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วในการบำรุงความสวยของเราในวันนี้นะคะ รวดเร็วมากๆเลยเห็นไหมของดีอย่างนี้นะคะ จะต้องเอาไปบอกต่อสามีแล้ว เมื่อกี้นางไปโดนแดดมาแล้วก็บ่นว่าแสบผิวอยู่ เดี๋ยวจะต้องเอาไปปฏิบัติสามีนิดนึงนะคะ บีม
ฮะ
มามาร์กหน้ากัน
หุยทำไมเธอเร็วจังอะ
โอ๊ยก็เราบอกแล้วไงว่าใช้เวลาแค่ 90 วินาทีเท่านั้น หรือว่าให้ลูกทำ
นี่มันคืออะไรลูกก็ทำได้เหรอ
อันนี้ อุ้ย เอาไป ลูกเอาไปถูเท้า
มาจะพามามามาดูมาเด้
เฮ้ยล็อกไว้ ล็อกไว้
ไม่อยาก
ไปยังจะไปไหมไปเลยนะ
อุ่นๆ เสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะเย็นๆ มันจะเป็นการแบบผลัก ให้วิตามินเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวใช่ไหม
อุ้ยอุ่นแล้ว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 ตอนนี้อุ่น่
ยก ใช
แล้วแล้วมันจะเย็นได้ไงอ่ะเครื่องเดียวกันเนี่ยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวมันจะเย็น
มันจะเย็นเองเหรอ
มันก็จะช่วยกระชับรูขุมขน นี่ แล้วก็จะมีสั่นๆเห็นไหั่ม
มีส นๆด้วยโอ้งี้เราควรจะโกนหนวดก่อนเนอะอุ้ยเย็นแล้ว
ใช่ เป็นไงเย็นแล้วสบายไหม
เออมันเย็นด้วยอ่ะสบายเออเย็นเย็นสบายดีอ่ะ
สบายเนาะ ไอเย็นๆสบายเนาะ
คำนี้
ไหนน้องพี่
เย็นไหม
เย่อันไหนมาทำให้พ่อสิน้องพี นี่แน่ ถามพ่อสบายไหมครับ
สบายไหม
ฮะเนี่ยมันเริ่มเปียกมาลามยันคอเลย
สบายไหมครับ ถามสิ
โอ้ย
ถามสิ
โอ้ยใครเนี่ย
พี่ตี
สีบู
ใช่ เขามีสีด้วย
สีบูด้วย
มีสีบลูด้วย โอ้เดี๋ยวสิลูก เดี๋ยวสิเดี๋ยวมันจะหมด
เนี่ย
90 วิซะก่อนลูก จริงๆ 90 วินี่มันจบนานแล้วนะ เธอจะมาขอต่อเติมเพิ่มขยายแบบนี้ติดใจไง
เดี๋ยวเขาเห็นหมดว่าคอเราเป็นเส้นวง
ไม่เป็นคอเธอยังตึงอยู่เลย
จริงเหรอ โดนหลอกเลย
เดี๋ยวเรามีภาพนะคะ ที่ตอนเช้าเนี่ยเราลงไปเดินชายหาดแล้วเราก็ไปเล่นน้ำสระกันนะคะ สนุกมากคือลูกขึ้นมาตอนนี้นะ แขนแดงไปหมดตามไปดูกันเลยค่ะ
Monster Truck Monster Truck Monster อ้าวน้องพี่ไปไหนวะสบายจังเลยที่รัก
จะเรียกลูกมานวดให้ต่อไหม
ไปเอาเมียดีกว่ารักเมียเมียนวดให้หน่อยทีนึง
ที่กินข้าวอิ่มยังครับลูก
นี่ไปว่ายน้ำไหม
อันไหนอร่อยกว่า
อันไหนอร่อยกว่ากัน
อันนี้กับอันนี้
อันไหนอร่อยกว่ากัน
อันไหนชอบกว่า
นี้
<laughs> อันนี้น้ำอะไร
อันนี้รสชาติมันเป็นไงมันหวานมันเปรี้ยวหรือมันเผ็ด
มาเปีย
มันเปรี้ยว
นี่เดี๋ยวเรามาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้ไหมลูก
ดูสามีฉันสิ ถ้าไม่ติดว่ามีลูกก็คือเดินไปถึงชายหาดแล้วแหละ ไม่ได้เป็นห่วงเลย
หลบหลบแดดหลบแดดหลบแดด หลบ หลบ หลบแดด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 
ใส่หมวกด้วยเพราะว่ามันร้อนลูก
โอ้โหหล่อมากๆเลย
อันนี้มันคืออะไรวะ
อ่ะถอดอีกข้างหนึ่ง
ไปเล่นทะเลกับป้าเอ็มไป
นี่ทรายทรายทรายปัดปัดปัด
ตายฉันยังไงดีฉันจะยังไงดี
โอ้โอ้โอ้ทรายเขาจะเอาทรายออกมาอ่ะ
อ๋อเขาจะเคาะทราย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ลูกชาย adventure ของฉัน
จง อู
น้องพีไปไหน
้
พี่ที
พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่ที่รักเดี๋ยวก่อนมือถือเรา
ก็เธอยองๆลงไปทำไมก็ขึ้นมาสิ
แต่นี่แน่ นี่แน่เห็นไหม
โอ้สนุกที่สุดเลย
ดูวิธีการเล่นเขา เล่นทราย
น้องพีมันน่ารักมากเลยอะ
ฮัลโหล เย้
เขาหัวเราะเขาหัวเราะ
อ้าวไปแล้วเหรอลูก
เออ
ปาขึ้นไปเล่นสระน้ำกันดีกว่า
เออไปเล่นสระน้ำปะ ไปเอ็มน้องพีเป็นตัวตุ่นไปแล้วน้องพีเป็นตัวตุ่นไปแล้วของมามีลูกไม่เล่นครับ
อะไรอะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือไม
ไม่อะไร
โครโฟนสวัสดีครับ
ใครครับ
เราอยู่พัทยา
อยู่พัทยา
อยู่พัทยา
อยู่พัทยาครับ
ชอบทะเลจัง
เจ๊จ้า
จริงเหรอ เมียมาแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเฉลย มีน้องเพิ่มอีกคนนึงอีก2คนป่ะไปถ่ายรูปกันดีกว่าเย้ดีใจไหมที่รักเวลคัมอะไรเสือนี่วาดไว้ทำไมเนี่ยเสือคูณ2
อ้าวก็ปีขานไง
อ๋อ ไม่อยากจะคิดตอนที่มันออกมาแล้วอยู่พร้อมกัน4คน ทำไมต้องเฉลยอะไรตอนร้อนๆแบบนี้เนี่ย
เนี่ยขาดำหมดแล้ว
ทีละอันทีละคนทีละคนครับจับพี่ทีไว้ก่อนสนุกมากเลยขันหน้า
อุ้ยเย็นจังเลย
เข้าไปด้วยได้ไหม
ไปด้วย
จะออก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  บ๊ายบาย จะไปไหน
กันเลยมาหมูกันเลย
จะออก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 1 2 3ไปเลย โอเคเปล่า ฮะ โอเคไหม โอเคเปล่าหลับตา โว้ย โว้ยพ่อเกือบไปแล้ว โว้เขามีแอบไปเห็ด เปิดตาเปิดตา เล่นแต่ลูกบอล
เล่นที่บ้านก็ได้ลูก
ทำอะไรลูก เก็บของให้เป็นระเบียบ1 2 3ไปลุยเห็ด ลุยเห็ด ลุยเห็ด ลุยเห็ดกับพ่อ
อาปากอาปาก
ฝนตกเลยลูก แกล้งลูกอยู่ได้ มาดิมาดิ ไป
ไหน
จะไปเล่นสไลเดอร์เหรอ
เย้
ว้าว โอ้เล่นสไลเดอร์อีกเหรอ ไปเลยไปไปไป โอเคป่ะลูก โอเค ไปเลย go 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 โอเค พี่ลูก
เฮ้ยสุดยอด เอ้ยระวัง
ขึ้นบนก่อนลูกพ่อดำแล้วตอนเนี้ยพ่อแบบไม่ไหวแล้วหน้าหยาบแห้งกร้านไปมาร์กหน้ากันเถอะ
ง่วงนอนง่วงนอนไปนอนแล้วไปน้ำเข้าหูนะลูก หัวเรียบเลย งั้นมันตื่นที่เรียบไป
โอ้ คือไม่เอาอ่ะ
ชอบไหม อ้วนนะ โอ้ยน้องพีว่ายน้ำแล้วพี่พีว่ายน้ำแล้วเห็นไหม ทะเลจบเด็กไม่จบ
พ่อโดนวิธีเปิดน้ำใส่
สงสัยฉันต้องอาบน้ำอีกคนนึงแล้ว
ล้างหัวล้างหัว
จะเอาหัวจุ่มน้ำ
ไม่ยอมให้ไหม
มีล้างให้เห็นไหม
มีเอาไหม
เนี่ยจังหวะนี้นะ No more tear ลูก No more tear ท่องไว้
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ล็อบบี้ ของโรงแรมโมเวนพีค
มัน เป็นโซนอาหารแหละ ทุกประมาณ4 โมงถึง5 โมงอ่ะ
เขาจะมีช็อกโกแลตอาว
เขาจะมี ใช่
ซึ่งน่ากินมากจะพาไปดู
เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้จะเป็น milk chocolate อะ
ช็อกโกแลตแบบ milk chocolate ไม่ขมเป็นโกโก้ครันช์
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกุ้ง
แล้วก็เคลือบไว้ช็อกโกแลต
เขาเรียกว่าอะไรนะเม็ดมะม่วง
เอาเม็ดมะม่วง
เม็ดมะม่วงหิมพานต์อร่อย
เบาๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเติมอีกรอบก็ได้
พ่อไปหยิบนี่มาให้หนูอร่อยไหมครับ
อร่อยไหมลูก ก็คือให้ท่าทางเล่าเรื่องละกันไม่ต้องถามหรอก
เมื่อกี้พี่ดีตื่นขึ้นมาฮะจะลงจากเตียงลงมาปุ๊บหน้าผากฟาดพื้นเจ็บไหม เจ็บไหมครับ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เดี๋ยวตรงนี้ไม่ใช่เหรอลูกที่โดนอ่ะ
<laughs> กินไหม
ไปหยอกมันก็กัน ไปเลย
อ่ะหนูอยากติดอ่ะโอเคติด
ตีดโอ้ยเสียงดังเลย
พระพี่เข้าห้องลงมา
อร่อยไหมครับ
หมดน้ำไปเลย
อร่อยไหมครับ
อร่อย
พ่อเจ็บคอแล้วลูก
เล่นน้ำดีกว่านะ
เยี่ยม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 พูด ไปแล้วครับพี่เขาไปแล้วลูกเปิดตาได้แล้วไปแล้ว โอเคไฟที่เป่าไหม เป่าไปอีกทีเอาบู ไหนมังกรพ่นไฟอีกทีดิ1 2 3
เอาใหม่เอาใหม่ได้ปล่อยที
สวัสดียังครับพี่
นี่พี่เขากำลัง butterfly
เจ๊เตรียมแจกตังค์แล้วนะคะ
ขอ
ตอนนี้ลูกๆก็คือขึ้นไปข้างบนเรียบร้อยแล้วไม่งั้นนางก็จะลงไปเป็นนางเงือกอีกรอบหนึ่งนะป้องกันการเปียกตัวซ้ำซ้อนก็คือให้โกยนางขึ้นไปก่อนพ่อแม่ก็เลยได้นั่งสบายอยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่ง
เราจริงนานๆทีก็มีเวลาอยู่กับแบบสองคนบ้างนะรักโอ้รักเธอจังเลยที่รักมีกล้องอยู่ตรงนี้รักเธอมาก
การแสดงการแสดงถ้าเห็นลูก acting เก่งก็รู้เลยว่าได้มาจากใคร
ขอบคุณนะครับที่ติดตามเรามาจนจบคลิปนะครับผม
ฝาก2ตัวเล็กตรงนี้ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะออกมาโซนกันแล้วในอีกอนาคตอันใกล้นี้นะคะยังไงก็นั่นแหละไม่รู้จะฝากไว้ทำไม
โอเคเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ